อุ้ยไม่รู้เนี่ย มาตำโมโห ตำ
เอาอย่าว่าตำกันเบิดเลย
เอาลงตำบูด ตำมือนี่
ยังหวะ จริงกินยากเนาะข่อยยากไปบัด
ไม่ยัง
จะตำเร็ว ไม่เร็ว
โอ้ย
ตำเหมือนพอดี มันมากระโดดได้เนี่ย แม่งกินยากเลยข่อย
โอ้ยเขาสูงร้อยแปดสิบเท่าไหร่เนี่ยสูงเลย
ฮะ
สูงสูงสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบแปดเราช่วงที่วัดล่าสุดเด้อในในบัตรประชาชนร้อยแปดสิบเก้า โอ้ตาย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 
อย่างก็จะ สูงมาตำ
ด้วย
ไอ้นุก ฝากไว้แน่นี่ ซื้อกันนี่
เอาใส่กินก่อนดิ
ไปกินเลยบอกคนสิถามจะได้ป่ะนี่
ถามมา
เอาไปยัง
เอาเร็วดี ดี
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
หน้าตาไม่ค่อยหล่อแต่รวมรวมแล้วมีเสน่ห์มากจะรักใครสักคนคุณจะบอกว่าเฮีย เชื่อผมได้เลยคุณจะบอกว่าโอเค You can trust me เพราะว่าผมไม่โมเมทำให้คุณสนุกทำให้รู้สึกไม่เบื่อหน่ายไม่มีช่วงโปรโมชั่นจะ having fun or retire ไม่มี introduction มีผมกับคุณนั้น we smile จะมีเพียงแค่คำมันว่าผมรักคุณจนวันตาย
ยานเมียอ้ายมาตามราวี ยามลอยมาลีกำทูลหัวสิป้าเมียก็ยังหักครอบครัวสิถอนตัวจากน้องก็เสียดาย นัดแอบแซบกันเข้ากันบ่อย เมียก็คอยจอบสองจ้องสงสัย ยังลอยมาเสียตัวไม่กลัวตาย เพราะหัวใจเฮาสองเรียกร้องมา เพราะหัวใจเฮาสองเรียกร้องมาเมียเผลอเจอกันที่เก่าของเฮานะจ๊ะ เมียเผลอเจอกันที่เก่าของเฮานะจ๊ะ รีสอร์ทกลางนามองเฮาเคยนัดพอกันรีสอร์ทกลางนามองเฮาเคยนัดพอกันมือนี่บ่เสียงเพราะเมียจ้องตาเป็นมัน มือนี่บ่เสียงเพราะเมียจ้องตาเป็นมันสถานการณ์บ่น่าไว้วางใจ ยังลอยบ่ได้ถ้าอายคนเดิม
คงถึงเวลาที่ฟ้าคิดไว้ให้น้องกับเขา สู่ควันเคียงเงาเป็นคู่บ่าวสาวผูกแขนป้อนไข่คงถึงเวลาที่ฟ้าเพิ่นเขียนให้อายเฮ็ดใจ ส่งทางน้อ งทั้งน้ำตา ด้วยความยิน ดี
อย่าเฝ้าเบื่อได้บ่ยังอยากอยู่ต่ออยู่เด้ อย่าเฝ้านะอย่าเฝ้าเท อย่าหันเหอย่าเฝ้ามีคนใหม่ ในใจอยากให้อยู่ต่อ ขอร้องได้บ่อย่าเฝ้า เปลี่ยนใจ ยังบ่อยากมีใหม่ ขอร้องหัวใจ อย่าเฝ้าเบื่อได้บ่
ดนตรีมา แลโอลาโอลาลาโอลาโอแลไออยากถามเจ้าเบิ่งแน่คือมาแลแท้นอลาแลโอลาโอลาลาโอลาโอแลไออยากถามเจ้าเบิ่งแน่คือมาแลแท้นอลาโอ้ยสมลีสมแลสมลูสมลีสมลีสมแลเจ้านั่นแลได้แม่หรือได้พอ ไอ้นี่มันคิดหลายไอ้มันคิดนำไอ้มันคิดต่ออยากถามว่าเจ้ามีแฟนแล้วบ่ และ เพลงแหละไอ้